รที่ฟังอยู่ฝากรีบกดแชร์กดไลค์แบ่งปันเพื่อนๆของเราเลยเด้อพี่จ๋าเด้ออนุโมทนาสาธุบุญวันนี้ใครกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันเพราะว่า วันนี้นะคะ เลขธูปแท่งนี้ นะได้ทำพิธีจุดที่คำชะโนดเลยทีเดียวนะคะนะวันนี้พี่ๆได้เข้าดูในเพจอาจารย์ชัชอาจารย์เข้นะคะซึ่งเป็นเพจที่สำรองเราไลฟ์เป็นเพจหลักและเพจสำรองเพจหลักของเราจริงๆวันนี้เราไลฟ์เป็นของสำรองถูกไหมฮะอาจารย์ชัชคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเลขธูปทำไมขึ้นลงต่ำแท้พ่อแม่พี่น้องขยับลงมาขยับลงมานี่มันมุมกล้องหรือจังใดนะคะว้าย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  หัวแรกมาแล้วนะคะ
อ่ะเลขแรกมาแล้วครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับช่วยกันหน่อย
มารื่นรวยมารื่นรวยจ้านะคะ เลขธูปเด็ดๆมาแล้วจ้าพี่จ้าใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆให้หน่อยนะคะเพราะว่าเรามีโอกาสดูกันในช่วงไลฟ์สดเมื่องวดที่แล้วค่อยเลขธูปพ่อปู่ค่อยได้หกศูนย์ศูนย์หกเด้อพ่อแม่พี่น้องเลขธูปพ่อปู่เข้าสดสองตัวสองตัวแตกเด้อหกศูนย์ศูนย์หกเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นผู้ใดดูอยู่ตอนนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเราอาจจะไปเจอคอเลขคือกันน่ะนะคะเราเอาชิมักคือกันนะพ่อแม่พี่น้องนะคะนะเอาเลขแรกมาแล้วแหมไปคำชะโนดเป็นไปไม่ได้ไม่มีเลขนี้นะ <laughs> พี่พี่เห็นวันวันพิมพ์ไม่หน่อยใช่จ้าวันนี้ค่ะต้องบอกว่า เอ่อมะรืนนี้รวยชัดๆจ้า นะคะเสียงสะดุดนิดหน่อยนะคะนะจ๊ะใครใครเสียงสะดุดรบกวนพี่จ๋าออกแล้วเข้าใหม่ให้หน่อยนะจ๊ะนะคะใครยังไม่เคยมีคลิป หรือใครยังไม่เคยชมนะคะผ่าน วิดีโอนะคลิปวิดีโอของ ของของไอ้นี้นะคะพี่จ๋า ของเอ่อเพจอาจารย์ชัชอาจารย์เข้นะคะเพจอาจารย์ชัชอาจารย์เข้นะคะก็สามารถนะคะ ชมผ่านได้นะคะไหนวันนี้ใครมาจากไลน์บอกมาจากไลน์ให้หน่อยจ้ะใครมาจากเฟซบอกมาจากเฟซให้หน่อยเลขแรกค่ะเจ็ดสุดปังเป็นไปไม่ได้นะทำพิธีที่คำชะโนดไม่มีเลขเจ็ดเป็นไปไม่ได้เจ็ดนี่แปดนี่เก้านี่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมานะคะเพราะว่าพญานาคมีเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเป็นเรื่อง ธรรมดาเลยนะคะ สวัสดีพี่หมวยจ้าค่ะสวัสดีคุณเย็นลาวันจ้ะ สวัสดีคุณภาสินีจ้ะสวัสดีคุณนิตยาค่ะสวัสดีคุณเอค่ะสวัสดีคุณอ่อนศรีจ้ะที่รัก สวัสดีคุณสิภรักษ์ค่ะสวัสดีคุณปริศนาจ้ะนะใครมาจากไลน์ใครมาจากอ่าอ่า ข้อความ Messenger บอกด้วยนะจ๊ะนะคะจะได้เช็คดูว่าจริงๆแล้วแฟนเพจของเราเนี่ยนะคะได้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 ไลน์เราครบไหมนะคะ นะวันนี้นะคะ หวังว่าคงจะไม่มีดราม่านะคะเพราะแจกไลน์ไปหลายวันแล้ว นะบางคนบอกว่าทำไมย้าย นะเลขธูปเจ็ดสุดปังนะเจ็ดสุดปัง ธูปเนี่ย บางครั้งก็ขึ้นรอยปั๊มก็ขึ้นตะสูงเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
งวดนี้ก็ลงต่ำต่ำเกือบครึ่งแท่งอ่ะเพิ่งมาเลขนี้ นะคะ เกือบครึ่งแท่งมาเลขเดียวอ่ะพี่จ๋านะคะ อ่า
โอ้
โอ้มาแล้วมาแล้วขยับเข้าไปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะแฟนเพจบอกค้างเริ่มแหลมแล้วนะคะ นะ ถ้าหน้าเข้าที่แสดงว่าเรากำลังจะเริ่มรวยค่ะที่รักเพราะว่าที่ไปปรับโหงวเฮ้งมาจะดีขึ้นเรื่อยๆงวดที่แล้วสองตัวแตกทั้งชั้นล่างชั้นบนงวดเลขเด่นก็แตกสองตัวไม่กลับก็แตกงวดนี้น่าจะสามตัวแตกนะที่รักนะ ยังไงอ่ะนะ <laughs> มาลืนรวยจ้า มาลืนรวยเด้อที่รักเด้อ อยากได้ห้าหางเดี๋ยวจะบอกให้ค่ะวันนี้ นะคะเดี๋ยวพี่ๆอดทนนิดนึงนะแต่เลขธูปนะคะเดี๋ยวขอประชาขอประชาสัมพันธ์พี่ๆก่อน มีคนถามว่าทำไมเจ้าไม่ปล่อยเลขธูปทีเดียวเสียให้มันจบไปเพราะปล่อยแบบนั้นแล้วเพจมันจะถูกปิดการมองเห็นต้องปล่อยไปแล้วก็หยุดไปหนึ่งไปคุยกันเป็นพักๆแล้วมาปล่อยใหม่พี่จ๋านะพี่จ๋าอย่ากดอาจารย์เข้นะเราจะได้อยู่กันนานๆไม่งั้นอาจารย์เข้ก็จะถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็ต้องหาเพจใหม่ไปไปเรื่อยๆในการปล่อยนะคะถ้าแฟนเพจแบบว่ารักมิตรรักแฟนเพลงรักอาจารย์เข้แบบเห็นใจอาจารย์ชัดอาจารย์เข้บอกว่าเออบอกเป็นหยังฟังเจ้าพรามอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ปล่อยอีกเลขนึงก็ได้นะฮะ <laughs> มาลืนรวยจ้าเอ๊ะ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 มีเจ็ดแล้วคือชิมีแปดบอกค่ะเนี่ย ทำไมมันกลมๆว่าศูนย์บอหรือเก้าเขา อย่างเนาะ อย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลขอย่างค่ะ ผู้ใดมั่นใจว่าเป็นเลขอย่างคะนี่ ไว้ สองสามแปดศูนย์เก้าเป็นได้หมดเลยนะ เอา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 คดลงคดลงนี่คือที่เป็นแปดบ่ สามบ่ค่ะ หรือสองคะ เดี๋ยวเราสิต้องดูก่อนนะคะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ว้ายหางเลขตัดออกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่สองกับสามค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่แม่นแปดบ่แม่นเก้าเด้นะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นะเอาแล้วเอาแล้วนะคะ ดูซิเลขอย่างนะ นะ
น่าจะ แฟนเพจ
แฟนเพจบอกรอได้น่ารักจังเลย
รอได้แฟนเพจรอได้
เพราะว่าเพราะว่าเราเคยปล่อย ทีเดียวบางครั้งก็ปลิวไปเลยแฟนเพจก็ทักไปในไลน์กูไลน์ในข้อความ Messenger เป็นหมื่นๆข้อความทักทิ้งคนละข้อความก็เป็นหมื่นๆแล้วค่ะนะคะว่าอาจารย์หายไปไหนไลฟ์สดอยู่ดีๆตื่นตัดไปปุ๊บเลยที่รักนะคะเพราะว่าเขาเขาดับกลางอากาศไปเลยปล่อยปล่อยคลิปปลิวเราไปเลยนะคะ ก็เคยมาแล้วนะคะถึงกลายเป็นต้องไลฟ์แล้วก็หยุดไลฟ์แล้วก็หยุดนิดนึงนะคะนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เจ็ดสามสุดปังพิมพ์ให้หน่อยจ้ะที่จ๋าพี่จ๋า เจ็ดสามสุด ปังนะคะ เจ็ด สามสุด ปัง เจ็ด สามสุดปังพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะคะและเดี๋ยวเราจะกำลังจะตัดเลขธูปมาสู่หน้าอาจารย์เข้แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่มั่นใจว่าเขียนไม่ยังเขียนไม่ทันนะคะ พี่ๆอย่าลืมนะคะ ขอโทษค่ะคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะคะใต้คอมเมนต์จะมีพี่ๆใจดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆของเรานะคะใจดีมากๆที่ช่วยพิมพ์ให้คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่แคปไม่เป็น หน้าจอหน้าจอถูกตัดปุ๊บมาเป็นหน้าอาจารย์เข้ก็ยังมีตัวเลขข้างล่างค่ะนะคะ มาจ้า อ่ากราบขอบพระคุณนะคะขออนุญาตตัดมาหน้าอาจารย์เข้ใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีปัญหาเรื่องของการคลิปปิวค่ะนะคะนี่เป็นเพจสำรองเพจที่สองแล้วเพจหลักไม่กล้าปล่อยในเพจนั้นนะคะอ่ะสองตัว สองตัว ตัดสองตัวให้เมื่องวดที่แล้วสองตัวนะคะให้เด่นไปหนึ่งสองตัดสองตัวห้าหางจากสิบสองหางตัดเหลือห้าหางมีสองหนึ่งในนั้นนะคะวันนี้พี่ๆเอาไหม
เดี๋ยวขึ้นฉบับเต็มก่อน
เอาขึ้นฉบับเต็มให้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะตัดให้นะคะ เดี๋ยวชิตัดให้ได้ค่ะ เอาละ พ่อแม่พี่น้อง สองตัวอาจารย์ชัดขึ้นแล้วใช่ไหมคะเอานะเอานะเอาไปประกอบการพิจารณานะคะเลขทูบเหลืออีกแค่อีกอีกตัวหนึ่งนะคะ เอาละเลขทูบเมื่องวดที่แล้วก็เข้าเลขสูตรก็เข้าเดี๋ยวจะให้พร้อมกันนะคะเลขสูตรจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์ชัดดูง่ายๆค่ะจะมีสีน้ำเงินกับสีแดง สีแดงเป็นเลขที่เน้นค่ะนะคะเดี๋ยวจะอธิบายก่อนเนาะแล้วจะตัดเหลือห้าหาง แล้วจะตัดเหลือห้าหาง มีคนถามอาจารย์แค่ว่าซื้อยังไงสิบสองหางซื้อแล้วไม่ ซื้อแล้วบางคนบอกว่าอาจารย์ ทำไมอาจารย์บอกตัดห้าหาง แล้วอาจารย์ซื้อยังไงวันนี้อาจารย์แค่จะบอกหมดเลยนะคะอ่ะ อาจารย์ชัดตัดห้าหางให้หน่อยค่ะเลขแรกค่ะ เก้าสอง ตัดเลขแรกคือเก้าสอง ระหว่างกระดกเป็นหกสองนะคะ กาแฟลดหุ่นมาแล้วจ้ะพี่จำปาจ๋ากาแฟลดหุ่น
ไปที่สี่ตัวก่อนนะสี่ตัวแดงก่อนนะ
เก้าสองเลขแรกค่ะต่อไปแปดสอง
แปดสี่
โอ้ยขอโทษค่ะแปดสี่อุ้ยตายแล้วคอยเขียนตัวเลขตั้งไหนเนี่ย ดินสอเขาก็มีดินสอนำเงินนะ เป็นคนถือเคล็ดทุกเรื่องอะนะคะ อ่าพี่กิ่งการบอกว่าสวยค่ะเล็กลงมากพี่ลดไปโลนึงแล้วว้ายดีใจจังเลยนะคะ นะคะ ลดไปสิบห้ากิโลกรัมขอบพระคุณมากค่ะอุตส่าห์ลบให้ด้วยนะคะเพราะว่า เป็นคนที่ ไม่บรรยะบรรยังการกินแฟนเพจก็จะรู้อยู่แล้วเนาะ นี่ไซส์ M แต่ว่าไซส์ M เนี่ยก็เหมือนเรายังยัดเขาอยู่นะคะจะเห็นสรีระว่ายังมีพุงอยู่นะคะแต่ว่าพุงก็จะน้อยลงมากแต่ก่อนนี้จะเหมือน มันจะเขาเรียกอะไรนะคะเป็นนางเอกเกาหลีพุงน้ำนมพุงน้ำนมชื่อนะคะ <laughs> อ้าวต่อไปค่ะ นะคะเจ็ดสี่เอาสี่ตัวก่อนนะคะเดี๋ยวตัดให้สี่ตัวก่อนนะคะเจ็ดสี่ แล้วก็หนึ่งห้า จริงๆเลขเด่นงวดนี้คือแปดและเก้านะ เลขเด่นงวดนี้คือแปดและเก้าค่ะพี่ๆเขียนให้หน่อยได้ไหมคะ แปดเก้ามา แปดเก้ามานะคะ ใครเนาะบอกหลายหางไม่หาไม่หลายหางค่ะพี่จ๋ามีทั้งหมดเนี่ยถ้าจะเต็งจริงๆจะเหลือแค่ห้าหาง จะเหลือแค่ห้าหาง ข้างล่างตรงเนี้ยคือตัวที่เอามาไว้ข้างบนให้พี่ๆนะคะ ตัวที่มาไว้ข้างบนให้พี่ๆนะคะ นะตัวที่มาไว้ข้างบนให้พี่ๆนะ
อ่ะเดี๋ยวออกฮะ
อ่านะคะเดี๋ยวพี่ๆจะงงนะคะอ่าเดี๋ยวพี่ๆจะงงนะ อันนี้นะเด่นเด่นคือเลขอะไรแปดเก้าเนี่ยคือเลขอะไร แปดเก้าคือหนึ่งสองเมื่องวดที่แล้วค่ะ นะ แปดเก้าคือหนึ่งสองเมื่องวดที่แล้วหมายถึงแปดและเก้ามีโอกาสมา งวดที่แล้วเลขเด่นคือแฟนเพจตั้งฉายาไว้ว่าเป็นเลขออกกำลังกายหรือเลขที่เราเรียกง่ายๆว่า เลขเหมือนคนไม่ชอบขับรถอะชอบวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะเลขออกกำลังกายมีโอกาสเด่นเนี่ยมีโอกาสเข้ายังไงบ้างมีโอกาสเข้าสามตัวรางวัลใหญ่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ นะคะนะแปดกับเก้านะแล้วก็มีโอกาสเข้าสองตัวท้ายลอตเตอรี่ นะคะนี่เขาเรียกว่าเลขเด่นนะเราเข้าใจตรงกันนะแปดกับเก้าเนี่ยเป็นเลขเด่น แปดและเก้ามานะคะแปดและเก้ามา ทันไหมจ๊ะพี่จ๋า แปด และเก้ามา แปดและเก้าเป็นหนึ่ง และสองของงวดที่แล้ว เป็นเลขเด่นนะคะ และแปดสองเป็นเลขที่อาจารย์เข้ เน้นให้เป็นเลขร้อยเลขร้อยหมายถึงว่า เวลาเราซื้อเฉลี่ยซื้อเลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เลขแปดสิบคือเก้า สอง แปด สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้าคือเลข พี่ๆโอเคไหมคะพอเข้าใจที่อาจารย์เคพูดใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋านะคะพอพอพอเข้าใจเนาะ นะ อ่า นี่แหละ และเลขจากคำชะโนดคืออะไรคะ
แปดสอง
สอง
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 หก
สองแปดหก สองแปดหกของเราแปดสองเป็นเลขเด่นนะคะอันนี้เป็นเลขชนสูตรมาให้แฟนเพจนะ เมื่องวดที่แล้วอะนะคะเด่นหนึ่งสองนะคะอ่าดันเข้าด้วย แล้วก็ เลขตัดห้าหางเหมือนข้างบนแถวข้างบนนะคะห้าหางเนี่ยเข้าสองหนึ่งอีก เลขทูบเข้าหกศูนย์ศูนย์หกนะคะ นะคะใครที่ไม่เข้าใจนะคะลองติดตามกดไลค์กดแชร์อาจารย์เคไว้นะ นะได้แปดสองมาสองใบค่ะ อาจารย์เคก็แอบไปเหมามาแล้วนะแอบไปเหมามาแล้ว เดี๋ยวถ้าถูกจะกรีดกราดให้ดูนะมีต้นทุนมาแล้วเมื่องวดที่แล้วได้ไป หลายตังค์นะนะเหมามาตลอดทางนะพี่จ๋า <laughs> งวดที่แล้วนะคะ ได้ได้ได้พี่เขาบอกเขาได้อะไรมานั่นนะ นะได้ศูนย์หกสองร้อยแสดงว่าถูกลอตเตอรี่สองใบเหรอคะพี่จ๋า <laughs> ทำเป็นเบลอาจารย์เคเนี่ยนะคะ นะเลขคำชะโนดสองแปดหกใช่เลขคำชะโนดสองแปดหกของเราแปดสองนะคะของเราแปดสองนะคะอ่าวันนี้ ก่อนไปเลขทูบนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะไปแบบเร็วแต่ว่า วันนี้อาจารย์เคขออนุญาต ชุดสามตัวยังไม่ได้ขึ้นชุดสามตัวอันนี้ใครชอบสองตัวนะแคปไว้นะเดี๋ยวจะตัดทิ้งแล้วนะ ใครชอบสามตัวในสูตรอาจารย์เคมีสองหาง สามตัวมีสองหาง สามมีสามตัวรางวัลใหญ่กับสามตัวหมุนสี่ครั้ง นะใครอยากได้เดี๋ยวรอแป๊บนะคะอาจารย์ชัดตัดสองตัวทิ้งได้เลยค่ะ มีคนถามว่าเลขเยอะพี่จ๋าแล้วแต่สูตรที่เราเลือกถ้าพี่เลือกสูตรสองตัวพี่ก็จะได้เลข เมื่อกี้ไปถ้าพี่เลือกสูตรสามตัว พี่ก็จะมาต้องมาเลือกนี่ค่ะ สามสี่ห้าหนึ่งสองห้าเก้าแปดศูนย์
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้าเก้าแปดศูนย์นะคะ สามสี่ห้าเขาบอกไปตรงกับเลขขันน้ำมนต์แต่อาจารย์เข้ไม่ได้เน้นอีกนะคะอาจารย์เข้เน้น สองหนึ่งห้าและเก้าแปดศูนย์เลือกเฉพาะตัวแดง เลือกเฉพาะตัวแดงค่ะที่รัก ทันไหมจ๊ะเลือกตัวแดงเด้อคนสวยคนหล่อนะคะอันนี้หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ บางคนก็เรียกสามตัวชั้นบนหรือไงยังไงพูดมากไม่ค่อยดีนะ <laughs> นะคะ ไม่ได้ดูทูบงวดที่แล้วเลยเห็นไหมจ๊ะนี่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 อย่างพี่เจนจิลาเนี่ยนะคะกราบขออภัยจริงๆค่ะเมื่องวดที่แล้วเราปล่อยที่เพจสำรองอย่างนี้แหละค่ะนะคะเราแจ้งไปในไลน์ถ้าใครไม่มีไลน์แอดเรานะคะ แทบไม่เจอเราเลยงวดที่แล้วนะคะนะ สีตาสวยมากกราบขอบพระคุณค่ะสีตาเป็นสีธรรมชาตินะคะ <laughs> ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะที่รักนะอ่ะมาจ้ะ ต่อไปใครชอบเลขสามเรากำลังจะตัดสองหนึ่งห้าและเก้าแปดศูนย์ออกอันนี้เลขรางวัลใหญ่นะคะสามตัวรางวัลใหญ่แต่เรากำลังจะตัดทิ้งให้คุณแล้วใครอยากได้เลขสามตัวหมุนสี่ครั้งหรือเรียกว่าสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่ เลขนั้นกำลังจะมาสูตรนั้นกำลังจะมาอาจารย์ชัดกำลังจะเปลี่ยนแล้วค่ะ อาจารย์ชัดกำลังจะเปลี่ยนแล้วค่ะ อ่าเหมาใบละร้อยค่ะอาจารย์เออใช่อาจารย์ก็เหมาใบละร้อยมา ตอนนั้นนะคะ นะคะ วันนี้ขอดูแล้วขอให้ปังสาธุขอให้อาจารย์แค่พาโชคหมู่มาให้พี่ๆทุกคนทุกท่านเหมือนกันนะคะนะ อาจารย์แค่ก็อยากปังอีกเพราะอาจารย์แค่ไปตอกหน้ามาอย่างอย่างแรงเลยนะคะนะหมายถึงเจ็บอย่างแรงเลยนะคะเอ้า วันนี้ พี่รุจิเขาบอกว่าสองหนึ่งห้าวันนี้ออก น็อตทิ้งน้องหน่อยค่ะห้าหนึ่งสองเลยค่ะนะคะเอ้าเหรอ แต่อาจารย์แค่เน้นไว้ให้ตั้งแต่วันไหนนะ
หลายวันแล้ว
อ่าหลายวันแล้วอ้าวต่อไปเป็นเลขตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมจ๊ะ ตัวแดงจะเหลือเก้าหนึ่งหกเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดแปดเก้าเน้นให้คือเก้าหนึ่งสี่และเจ็ดแปดเก้าค่ะนะตระกูลเก้าระวังกระดกด้วยนะคะเก้าหนึ่งสี่ระวังกระดกเป็นหกหนึ่งสี่นะที่รักนะคะอันนี้เขาเรียกเลขสามตัวข้างหน้าสามตัวข้างท้ายลอตเตอรี่ หรือบางคนเขาก็จะมันมีแค่สองหางเนาะเขาก็จะไปเทียบกับสามตัวรางวัลใหญ่ หมายถึงไปซื้อเพิ่มมาอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นเลขสามตัวหมุนสี่ครั้งค่ะตรงนี้นะตรงนี้นะ นะคะวันนี้มงกุฎสวยกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะ มีแฟนเพจส่งมงกุฎมาให้เยอะมากเลย จำชื่อไม่ได้ว่าเป็นใครมั่งกราบขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะบางคนถูกหวยก็ส่งขนมบางคนถูกหวยก็ส่งมงกุฎนะคะ
ส่งทุเรียน
ส่งทุเรียนบีบีน่ารักมากส่งขนมส่งอาหารให้ทานนะแฟนเพจคนไหนเป็นเจ้าของภัตตาคารก็ส่งอาหารมา แบบส่งห้องเย็นน่ะนะยังแข็งอยู่เลยเอามาเวฟแล้วมาอุ่นนะว้ายอร่อยนะคะ อาจารย์แค่กินของใครก็ได้เลยนะฮะ เพราะว่ารู้ว่าแฟนเพจน่ารักทุกท่านบางบางท่านก็อย่างคุณยายแม่ของจ่าแก้วก็ส่งกายศาสตร์มาอย่างเงี้ยโอ้โหแซ่บนะคะ <laughs> โอเค พี่จ๋าเจ็ดสามสุดปังแล้วเรามาดูเลขสุดท้ายกัน นะพรุ่งนี้มีเลขธูปแท่งที่สองนะคะ พรุ่งนี้มีเลขธูปแท่งที่สองคอยอยู่นะจ๊ะให้ add ไลน์ได้เลยค่ะ แอท ซี เค เก้าเจ็ดสอง ตัวแดงๆนะคะนะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หาเราไม่เจอนะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไม อาจารย์ประกบ สูตรให้แล้วประกบเลขธูปแล้วหนูหาอาจารย์ไม่เจอสักทีนะ นะคะ สองตัวสรุปให้แล้วจ้ะที่พี่สุมาลีจ๋า สองตัวสรุปให้แล้วค่ะ ขอบพระคุณคุณยายนายนามากๆค่ะ อาจารย์เคค่อนข้างภูมิใจต้องบอกอย่างนี้นะคะอาจารย์เคยังไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ perfect ที่สุดตอนนี้แต่จาก จากเจ็ดสิบสองตอนนี้เหลือห้าสิบเจ็ดอะที่รัก มันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ภูมิใจสำหรับนะผู้หญิงที่หายไปสิบกว่าโลนะคะนะ นะเจ็ดสามสุดปังต่อไปจ้ะตัวสุดท้ายโลแวบแวบนะแวบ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 นะคะ กาหนึ่งไม่ดูดคุณปูจ๋าทักน้องแอดมินในข้อความ Messenger ให้หน่อยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องแอดมินมาตอบตอนเช้านะคะ บอกว่าอยากได้กาแฟลดน้ำหนักอาจารย์เคกล่องนึง นะ นะคะ แวบแวบแบบแบบใช่ค่ะข้อความ official เราส่งในไลน์อยู่แล้วจ้ะพี่พี่นุสลาจ๋า ถ้าพี่นุสลานะคะอยากได้น้ำพริกน้ำพริกตอนนี้แม่ค้าปิดโรงงานน้ำพริกอยู่จ้ะสวัสดีพี่นะจ๋าสวัสดีจ้า ช่วงนี้แม่ค้าปิดโรงงานน้ำพริกนะคะมาทำหมี่กรอบค่ะที่รัก <laughs> ออเดอร์หมี่กรอบยังไม่หมดค่ะ นะคะโรงงานน้ำพริกปิดชั่วคราวค่ะแม่ครัวชุดเดียวกันค่ะที่รัก <laughs> เจ็ดสามแล้วตัวที่สองตัวที่สามล่ะตัวที่สามแล้วตัวที่สองมาแล้วนะตัวเหลือตัวที่สามนะ เหลือตัวที่สามแวบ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 คือหมนแล้วนะเหลา นะคือหมนแล้วนะเหลาพี่จ๋าขอบพระคุณพี่สมใจมากๆค่ะ กาแฟอร่อยเปล่าคะกาแฟอร่อยมากค่ะพี่นัท กาแฟ พี่ชัดเป็นคนเลือกเลือกกลิ่นเลือกเลือกกลิ่นเองเลยค่ะ ถ้าชาแค่เป็นคนเลือกเลือกกลิ่นเองอีกเหมือนกันค่ะนะฮะ นะ ขอสูตรไม่กลับสูตรไม่กลับสองตัวไม่กลับให้พรุ่งนี้ค่ะพี่จ๋า สองตัวไม่กลับให้พรุ่งนี้ดีท็อกรหัสดอเด็กเลขหนึ่งค่ะที่รักดีท็อกรหัสดอเด็กเลขหนึ่ง นะดีท็อกก็ทานดีค่ะ ถ้าใครต้องการในเรื่องของคอสุขภาพนะคะ นะทานแล้วผิวพรรณสวยต้องดีท็อกด้วยสุขภาพเรื่องของการ ขับสารพิษในลำไส้นะคะจะต้องเป็นดีท็อกค่ะดอเด็กเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
โอ้มาแล้ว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 
ว้ายว้ายว้ายมาแล้วมาแล้วนะคะ มาแล้วจ้ะ พี่นัทบอกตอนนี้แปดสิบห้าแล้วค่ะสวยจัดนะคะ <laughs> พี่นัทกำลังดีค่ะเขาเรียกอะไรนะคะหุ่นอะหุ่นอาซอหุ่นอาซอค่ะพี่นะคะ อยากได้สร้อยเงินค่ะเดี๋ยวอาจารย์แค่น้องเช็คให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเช็คก่อนเนาะ นะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่ให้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 น้องเช็คให้ก่อนนะคะ ช้ากระชายชอช้างกอไก่เลขหนึ่งค่ะที่รัก พี่ปาริชัดจ๋าชอช้างกอไก่เลขหนึ่งค่ะชกอะค่ะชกหนึ่งนะคะ นะกล่องละร้อยเก้าสิบ เก้าใช่ไหมคะอาจารย์หรือเท่าไหร่นะคะ ร้อยเก้าสิบเก้า ชากระชายขาวที่กินสร้างภูมิคุ้มกันนะคะชอช้างกอไก่เลขหนึ่ง
เหมือน เหมือนเราให้ราคา
ใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็
ร้อยเก้าเก้าค่ะนะ กี่กล่องถึงผอมอาทิตย์ที่สามเราจะเริ่มลดน้ำหนักเราจะเริ่มลงค่ะ
แล้วก็ เลขเลขเลข
โอ้แม่เจ้าเจ็ดสามสองสุดปัง สครับใช้ตอนผิวเปียกค่ะที่รัก เจ็ด สามสองสุดปัง เจ็ด สามสองสุดปังพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยจ้ะเจ็ดสามสองสุดปัง อ่าเรียกได้ว่านะคะ เป็นเลขที่สวยคือกันเด้พ่อแม่พี่น้องเจ็ดสามสองสุดปัง เจ็ดสามสองสุดปังนะคะ